ใหญ่มากเลยครับ
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่จังหวัด
ตอนนี้เราเดินทางแล้วครับมา อ่า สวัสดีครั
สวัสดีคร
บพบักันอีกแล้วครับกับ
บ โลมาน้อย Channel ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่เฟิร์สครับ
เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
อ่า
หรือหาดชะอำนั่นเองนะครับตอนนี้เรามาถึงชะอำแล้วนะครับกำลังจะมุ่งหน้า
อ่า
ไปจังหวัดเลย
อ่าแต่ระหว่างทางเราจะแวะตรงไหนเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันบ้างมาดูกันครับ อันนี้เรามาถึงวัด
วัดถ้ำ
ถ้ำเขาปรางนะครับ
ปลาง
เป็นพระองค์ใหญ่นะครับ ใหญ่มากใหญ่มากเลยครับ
ดูไกลๆว่าใหญ่แล้วนะครับ มาดูใกล้ๆเป็นไงครับพี่เฟิร์ส
ใหญ่มากครับอลังการสุดๆครับมันดีมากๆครับ เราไปเดินดูนะครับ ด้านบนก็เป็นประติมากรรมนะครับมีทั้งช้าง มีทั้งม้านะครับ อ๋อ เขาจะให้เรา ลอดใต้ฐานพระนะครับ
โอ้
อ่า มีหลวงปู่ทวดนะครับ สมเด็จโตครับหลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อคล้ายครับหลวงพ่อปาน หลวงปู่สุขครับหลวงปู่ฟั่นครับ ครูบาศรีวิชัยครับหลวงปู่เสาครับ
อืมพระมร
หลวงพ่อเงินครับ
พระแก้วมรกตฝั่งนั้น
หลวงพ่อฟั่นครับ
ไอ้เป็นพระแก้วมรกต
เดี๋ยวระหว่างทางนี้นะครับ อ่ามีพระแก้วมรกตด้วยนะครับ อ่าสามปางเนาะพระแก้วมรกตสามปางนะครับ เอ่อ ปางฤดูร้อนนะครับปางฤดูฝนและปางฤดูหนาวครับ อ่า มีพระสารีริกธาตุด้วยนะครับ มีพระสารีริกธาตุด้วยนะครับ
สาธุ
เชิญครับ อันนี้หลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่เสาครับ หลวงปู่ทวดครับ เยี่ยมเลยยอดเลย ยอดครับ
ทำบุญนะครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาทำบุญกันนะครับ เดี๋ยวนี้สามารถสแกนได้แล้วนะครับ ถ้าเราสแกนแล้วเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ อ่าทำบุญเลยครับหนึ่งร้อยบาทครับ โอเค จัดไปครับ ทำบุญแล้ว
อ่า สุดยอดสาธุครับสาธุ ยอดครับ โอ้องค์ใหญ่มาก
เยี่ยมมากๆมี เสา ของ เอ่อ พระ อโศกมหาราชด้วยนะครับ จำลองมานะครับ เนี่ยเสาพระอโศกมหาราช
ฝนตกแล้ว ยอดมากเลยครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไปเยี่ยมชมนะครับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่จังหวัด เพชรบู
เพชรบูรณ์
รณ์ เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยครับที่ได้มาเยี่ยมชมนะครับ
มาเยือนสถานที่ที่เป็น
มรดกโลก
ประวัติศาสตร์มรดกโลกอ่า
อ่ามรดกโลกเลยนะครับ
ครั้งแรกของพวกเราเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชม
บรรยากาศเป็นไงไปตามชมกันข้างหน้านะครับ
ดูเลย
อีกสิบหกกิโลถึงแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอยู่แล้ว
จำหน่ายตั๋ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา เยี่ยมชมครับ
ใช่สองคนครับ
สองคนครับผม เก้าสิบบาทนะครับนี่ครับ
อ่าเราต้องชำระค่าตั๋วเนาะ
ใช่แล้ว
อ่า นะครับ สองคนอาจจะตั๋วคนละสี่สิบห้าบาท อ่าเก้าสิบบาทนะครับ
อ่าคนละยี่สิบบาทสองคนสี่สิบบาทรวมรถด้วยห้าสิบบาทเป็นเก้าสิบบาทครับผม
อ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไปจอดตรงรถรางจอดอ่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ได้ครับ อันนี้ปิดกี่โมงครับ
สี่โมงครึ่งครับ
โอ้
บางวันเฉพาะรถรางบางวันก็ห้าม
สี่โมงครึ่งนะครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับ อันนี้นะครับเราก็จะมี จุดนะครับบริการข้อมูลนะครับจุดบริการข้อมูลให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นแผ่นพับ สำหรับการท่องเที่ยวนะครับเป็นภาษาเป็นภาษาไทยและก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่า เดี๋ยวเราจะสแกนแล้วก็ ไปเยี่ยมชม อุทยานกันครับไป
มับ มับรอ
รอครับตอนนี้เราจะรอ เอ่อเป็นการบริการ ที่ นำพาเราเที่ยวอ่า
เป็นคล้ายๆเหมือนเหมือนรถราง
เป็นรถรางนะครับนำเที่ยวเมืองศรีเทพนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราซื้อตั๋วเป็นค่าธรรมเนียมอุทยานนะครับก็เป็นของกรมศิลปากรนะเป็นรถกรมศิลปากรนะครับ ก็เราก็ไม่เคยมาเนาะก็ได้รู้ว่า เอ่อคนไทยนะครับคนไทย คนละยี่สิบบาทอ่ารถห้าสิบบาท
อ่า รถห้าสิบบาทรถยนต์อ่าห้าสิบบาท
ใช่รถยนต์ห้าสิบบาท
เพื่อเป็นการบำรุงรักษาเนาะ
ใช่
โบราณสถาน
โบราณสถานครับ
อ่านะครับ
ตอนนี้เราเดินทางแล้วครับ มาเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมครับว่าจุดที่หนึ่งเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับรถรางก็พาเรานะครับ มาจุดเริ่มต้นนะครับที่เราเข้ามานะครับว่า เสียค่าธรรมเนียมก่อนนะครับ ไปจอดรถนะครับตอนนี้เขาจะพา
ครับส่วนด้านในก็จะมีสามจุดนะครับที่จะพาไปนะครับ
ไปเยี่ยมชมสถานครับ
จุดที่หนึ่งก็เป็นศาลเจ้าพ่อศรีเทพเดี๋ยวพาไปไหว้เจ้าพ่อศรีเทพก่อนถ้ายังไม่ได้ไปไหว้นะครับ ขอพรเจ้าพ่อศรีเทพก่อนจุดที่หนึ่งครับจุดที่สองก็จะเป็นหลุมขุดค้นครับ โครงกระดูกมนุษย์โบราณนะครับอายุพันเจ็ดร้อยปีถึงสองพันปีครับ ยุคแรกเลยนะครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ ครับส่วนจุดที่สามนะครับจะเป็นกลุ่มโบราณสถานด้านในนะครับ จะมีปรางสองพี่น้องปรางศรีเทพเขาข้างในที่อยู่ด้านใน ครับส่วนเขาข้างนอกองค์ใหญ่สุดจะอยู่ด้านนอกนะครับขับรถไปเองครับอยู่ด้านนอกสองกิโลครับ
อ๋อ
อยู่ฝั่งด้านที่เหนือด้านนี้เขาข้างนอก เดี๋ยวจะเปิดบรรยายให้ฟังครับผม
โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปสามจุดครับผม
โบราณศรีเทพ คุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากล เมืองโบราณศรีเทพ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญในวัฒนธรรมทวารวดี ออกเฉียงใต้ ที่แสดงให้เห็นถึงคติความเชื่อ
เป็นถ้ำนะครับ อ่าเป็นถ้ำเมืองศรีเทพ
ของพุทธศาสนามหายาน
เป็นถ้ำ เป็น
และภูเขาศักดิ์สิทธิ์
แห่งเดียวของตะวันออกเฉียงใต้เลย
การอธิบายความภายใต้เกณฑ์ที่นำเสนอตามเกณฑ์ข้อที่สอง
สุดยอด ไปดูครับ
เมืองวัตถุประสงค์ดั้งเดิมอย่างต่อเนื่อง
อ่า ตอนนี้เรามาถึงจุดแรกกันแล้วนะครับ
จนถึงปัจจุบัน การปกป้องคุ้มครองและการบริหารจัดการ
เป็น ศาลเจ้าพ่อศรีเทพครับ เรามาขอพรเจ้าพ่อศรีเทพกันก่อนเลย
การปกป้องคุ้มครองและการบริหารจัดการเมืองโบราณศรีเทพและพื้นที่การค้า ต้องใช้กำลังหลายประการ
ไปครับ เรามา เดี๋ยวเรา อันนี้ เดิมมีอยู่แล้วหรือเปล่าครับ หรือว่า ตั้งบูชาเพื่อมาบูชาเจ้าพ่อ
ที่เขากางเต็นท์นะคะ
อ๋อแต่ก่อนอยู่ตรงนู้นแล้วก็นำมาตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อที่เขาใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ทีนี้เขาจะย้ายกลับคืนไปไว้ที่โน่นก่อนเพราะเขาจะรื้อทำศาลใหม่
อ๋อเขาจะรื้อทำศาลใหม่เหรอครับ อ๋อ โอเค เดิมจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เดิมจะอยู่ตรงศาลาตรงนู้น เขาเปิดคลิปให้ครับ ไปครับนี่สองชุดเลย เราไปไหว้กันครับ นี่ศาลเจ้าพ่อศรีเทพครับ เรามารับบุญกันนะครับ อืม เขาบอกว่าหนึ่งกี่ดอกเนี่ยสาม หกเก้าเก้าดอกนะครับเป็นธูปเก้าดอกนะครับ การจุดธูปที่ดีครับเราจะไม่มัดเป็นปมนะครับเราจะได้ไม่มีปม ในใจนะครับอ่าให้มันคลี่คลายครับทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายออกไปนะครับอ่านี่เป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆตามความเชื่อ
ใครใครเป็นสายมูต้องปรึกษาพี่เฟิร์สนะครับ
ต้องความเชื่อของคน ครับผมตอนนี้เป็นจุดที่สองนะครับที่เรามาในเมืองศรีเทพนะครับ เอ่อตอนนี้เราจะเข้าไปที่จุดที่ค้นพบ กระดูกนะครับสมัยยุคแรกเลยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีนะครับ อ่ามีการขุดค้นกระดูกมนุษย์ยุคยุคแรกนะครับอ่าเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อืม เป็นชั้นดินเลยนะครับ ขอบ เราต้องขอบคุณโครงกระดูกนะครับที่ทำให้เราได้รู้นะครับว่า ท่านนะครับมีลักษณะ เป็นอย่างไรนะครับสมัยโบราณเนาะ รูปร่างอาจจะเป็นรูปร่างเล็ก
สถานที่ตรงนี้เราจะเรียกว่าหลุมช้างนะครับ เป็นหลุมขุดค้นทางโบราณ
ครับ อันนี้คือปางสองพี่น้องใช่ไหมครับพี่เฟิร์สครับ
ใช่ครับนี่คือปางสองพี่น้องนะครับ ทำไมถึงเรียกสองพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเพราะอะไรเป็นเขาถึงเรียกปรางสองพี่น้องครับ มาดูกันครับ มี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 สองพี่น้องยืนคู่กันแต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็น
อ่าเรายังไม่เห็นอยู่ข้างในนะครับเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับห้ามขึ้นโบราณสถานเด็ดขาด นะครับแต่ก็สามารถเดินเดินชมรอบๆได้ใช่ไหมพี่เฟิร์สครับ
ใช่ครับเราสามารถเดินเดินชมรอบๆได้ ห้ามโยนเหรียญครับ
อืม
อ่ามันจะมีบันหน้าบันอ๋อสวยมากนะครับ
อ่าสองพี่น้องอย่างนี้ป่ะ
อ่านี่ครับ สองพี่น้องนะครับนี่
ก็น่าจะยุคสมัยธรวดี
ใช่ครับนี่เป็นยุคสมัยสมัยแน่นอนครับ โอ้
หินนี้ก็เป็นหินศิลาแรงใช่ไหมครับพี่เฟิร์สครับ
ครับอันนี้เป็น
นี่
ลาแรงนะครับ แต่ว่าอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด หรือใน รูปภาพสมัยก่อนด้วย
ครับ ผมว่าเป็นไปได้ครับไป
ไปเราไปเลยครับ